นะ ทีนี้ ไปดูเรื่องการอิหรอบหน่อยนึง อัลฮัมดุลิลลาฮิ ร็อบบี ทำไมถึงอ่านร็อบบี ที่อ่านร็อบบีก็คือเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นซีฟะใช่ไหม ซีฟะเนี่ย ก็คือนาอัตนั่นเองคุณไหมนาอัตนะตุนนาอัต นาอัตเนี่ยเป็นพวกของตาเบีย ตาเบียก็คือ มันเป็นคำที่จะต้องตามคำที่อยู่ก่อนหน้ามัน ส่วนเรื่องการตามเนี่ยตามแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นนาอัตหรือซีฟัตอะไร นาอัตหรือเรื่องซีฟัตเนี่ยอันเดียวกันนะนาอัตกับซีฟัตเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งนาอัตฮะกีกี นะซีหรือเรียกอีกอย่างว่าซีฟัตฮะกีกีเป็นคุณลักษณะอันแท้จริง นะสองนาอัตซาบาบี ไม่ใช่คุณลักษณะที่แท้จริงแต่เป็นคุณลักษณะโดยสาเหตุอันนั้นเราจะไม่พูดถึง เราจะพูดถึงตรงเนี้ยร็อบบี้เนี่ยเป็นนาอัตฮะกีกีเป็นซีฟัตฮะกีกี ซึ่งซีฟัตฮะกีกีหรือคุณลักษณะอันแท้จริงนะมันจะต้อง ตาเบียใช่ไหมมันจะต้องตามคำที่อยู่หน้าก่อนหน้ามันก็คือคำว่าอัลลอฮ์ ในกี่ด้านด้วยกันนะอัตฮะกีกีซีฟัตฮะกีกีจะต้องตามสี่ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่ง ก็คือด้านของการสายของการอิอรอบ นะรอฟอถ้าคำที่อยู่ข้างหน้ามันรอฟอ ไอตัวมันก็ต้องรอฟอ คำที่อยู่ข้างหน้ามันนะซอบตัวมันก็ต้องนะซอบ ตามทั้งหมดเลยนะ เอาถามว่า ร็อบบี้เนี่ยตามในสายอะไร รอฟอนะซอบ จัด นะ
Robiyah. Iya. Sama saja.
สายจัดนะเพราะลิลละ อัลฮัมดุลิลละคำอัลลอฮ์เนี่ยมันจัดนะมันเป็นมัจรูดอยู่ ไอ้ร็อบจึงอ่านออกเสียงว่าร็อบบี้นั่นเองตามในเรื่องจัดนะ เอาละเมื่อกี้เราพูดถึงนะอัตฮะกีกีซีฟัตฮะกีกีนะจะต้องตามกันสี่ด้านด้านที่หนึ่งผ่านไปแล้วคือสายของการอิหรอบด้านที่สองก็คือด้านของเพศ นะคือถ้าคำข้างหน้าเพศมันมีอยู่สองมูอันนัส มุซักกัตกับมูอันนัสมุซักกัตก็คือคำที่เป็นเพศชายมูอันนัสก็คือคำที่เป็นเพศหญิงอัลลอฮ์เนี่ยโดยรูปคำแล้วเนี่ยรูปคำนะ รูปคำเนี่ยคำน่ะเป็นมุซักกัตนะด้วยเหตุนี้ร็อบบี้จึงต้องตาม นะไม่ใช่ร็อบบะ แต่เป็น ร็อบบี้นะก็คือมุซักกัต นะ แล้วถ้ามูอันนัสจะออกเสียงไงร็อบ ฮะ
Robiyah.
ฮะร็อบบี้ยะร็อบบะตุน
Batu.
ร็อบบะตุน คนอาหรับเขาเรียกมีเรียกเหมือนกันร็อบบะตุลบัยตีบัยต์แปลว่าอะไรบัยต์ บ้านร็อบบะตุลบัยต์แปลว่าอะไร
ว่า
เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเจ้าบ้านที่เป็นผู้หญิง หรือเรียกง่ายๆก็คือแม่บ้านนั่นเอง นะ เรียกได้ไหมเรียกได้นะ ด้านที่สามเมื่อกี้บอกสี่ด้านนะต้นนะอัตฮะกีกีเนี่ยจะต้องตามกันสี่ด้านด้วยกันด้านที่สามก็คือด้านของพจน์ ด้านของจำนวน นะ ก็คืออะไรล่ะ ในนะฮูเนี่ยเรื่องของจำนวนหรือเรื่องของพจน์เนี่ย จะแบ่งออกเป็นสามด้วยกัน มุฟรอด เอกพจน์ชี้ถึงหนึ่ง มุซันนา นะ ชี้ถึงสองทวิพจน์นะ สามพหูพจน์หรือญะโมะ นะ ชี้ถึงหลายสิ่งหลายอย่างจำนวนหลาย หมายความว่าถ้าคำที่อยู่ก่อนหน้ามันเป็นมุฟรอด ตัวมันก็ต้องมุฟรอดคำที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นมุซันนาตัวมันก็ต้องเป็นมุซันนา นะถ้าชี้ถึงสองมันก็ต้องชี้ถึงสองถ้าคำที่อยู่ก่อนหน้ามันเป็นญะโมะ ตัวมันก็ต้องเป็นญะโมะแต่ในที่นี้เอาถามหน่อย ตัวทวนความรู้เดิมนะ มันตามในเรื่องของพจน์หรือเรื่องของจำนวนเนี่ย จำนวนมุฟรอดหรือมุซันนาหรือว่าญะโมะ
ไม่เห็นพวกไม่เห็นพวก
นะ ตัวร็อบบี้
ที่อยู่นะ
แต่จริงๆมันชัดเจนแล้วนะมุฟรอดถูกต้อง <laughs> นะถือว่าทบทวนนะ อันที่สี่ที่มันจะตามกันก็คือ เรื่องของตะ มะริฟะกับนากิเราะห์ มะริฟะคืออะไรมะริฟะก็คือคำที่แบบ คำที่รู้โดย คำที่รู้โดยอัตโนมัติ ว่ามันถ้าเป็นคนก็คนไหนอันนี้เขาเรียกมะริฟะ นะในภาษาไทยเขาเรียกคำอะไร คำที่เจาะจงนะเจาะจงรู้เลยว่าเจาะจงใคร ส่วนนากิเราะห์นี่คำที่ไม่เจาะจง ถ้าเราบอกว่าชายคนหนึ่ง ถ้าในกลุ่มนั้นมันมีคนอยู่หลายคนน่ะเราก็ไม่รู้ว่าคนไหน คำว่าชายคนหนึ่งจึงเรียกว่านากิเราะห์ แปลภาษาไทยเข้าใจง่ายๆก็คือไม่เจาะจงว่าเป็นคนคนไหน นะเอาละสรุปนะมีนากิเราะห์ไม่เจาะจงและมาริฟะเจาะจง ในที่นี้ นะตามกัน ใน เจาะจงหรือไม่เจาะจงเนี่ย มาริฟะนะ มาริฟะอัลลอฮ์เนี่ยเป็นคำที่มาริฟะที่สุดละ ส่วน ร็อบบี้เนี่ยเป็นมาริฟะเพราะมันอิดอฟะมันไปพาดพิงกับคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอัลอาลามีน คำที่เจาะจงมันมีลักษณะข้อสังเกตเนี่ยอยู่หลายอย่าง นะหลายอย่าง ร็อบบี้ถ้าเราบอกว่าเป็นพระเจ้าหรือเป็นเจ้าของถ้าคำเดียวโดดๆเราไม่รู้หรอก ว่าเป็นเจาะว่าอะไรนะเจาะจงหมายถึงใครแต่พอบอกว่าร็อบบิลอาลามีนเจ้าของอาลัมทั้งหมด รู้เลยว่าไม่มีใครหรอกมนุษย์ในโลกคนเนี้ยในโลกใบเนี้ยไม่มีใครหรอกที่จะอ้างตัวเองเคลมตัวเองเป็นเจ้าของอะนะนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นนี่เนี่ยเจาะจงไปที่อัลลอฮ์จึงบอกว่าตามกันในเรื่องของมะริฟะห์นะมะริฟะห์ ทีนี้ไปดูที่คำว่าอัลอาลามีนขยี้ที่คำว่าอัลอาลามีน ตามหลักของวิชานาฮูนะ อัลอาลามีนเนี่ยนะ อัลอาลามีนเนี่ย มีอยู่สองทัศนะด้วยกัน ทัศนะที่หนึ่งบอกว่าเป็นญัมมุซักกริซาลิม ญัมมุซักกริซาลิมก็ญัมเนี่ยญะโมะเนี่ย ก็คือชี้ถึงจำนวนหลายมุซักกัตเนี่ยเพศชาย นะอัสซาลิมก็คือรูปไม่เปลี่ยนรูปเดิมไม่เปลี่ยน นะญะโมะมุซักกริซาลิมเนี่ยก็คือ ชี้ถึงอาลัมหลายหลายอาลัม นะ เขาอธิบายไว้ว่าในที่นี้ก็คือถ้าเราจะขยายความร็อบบิลอาลามีนก็คือมาลิกุญะมีอิลคอลกี ก็คือเจ้าของมาลิกเป็นกษัตริย์หรือเป็นเจ้าของนะ มัคโลกทั้งหมด มัคโลกทั้งหมดอันได้แก่มินัลอินซีได้แก่มนุษย์นะวัลจินนีจินวัลมาลาอิกะและมาลาอิกะวัดดาวาบีและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายวะฆอยริฮิมและสิ่งอื่นๆ นะอีกมากมาย อิดกุลลุมมินฮุมายุตละกุอะลัยฮิอาลัมเพราะว่า แต่ละสิ่งละอย่างที่กล่าวไปแล้วนั้นเรียกว่าอาลัม มนุษย์ นะมนุษย์ทั้งหมดเนี่ย ก็เรียกว่าอาลัมหนึ่ง นะอาลัมหนึ่ง สัตว์ก็เหมือนกันสัตว์ทั้งหลายก็เรียกว่าอาลัมหนึ่ง จินทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าอาลัมหนึ่ง จึงเข้าอยู่ในคำหลายๆอาลัม รวมกันแล้วจึงเป็นจะโมะเป็นพหูพจน์นะ ใช้เป็นพหูอะไรนะจะโมะมุซักริซาลิมพหูพจน์เพศชาย นะ แล้วอุลามะเขาก็อธิบายว่า นะมันจะอะไรนะมันจะใช้กับคำที่เป็น คำที่ คำเนี่ยนะจะโมะมุซักริซาลิมเนี่ยจะใช้กับสิ่งที่มันอากิน สิ่งที่มีสติปัญญาหรือว่าคล้ายกับมีสติปัญญานะสัตว์ไม่มีสติปัญญาแต่ว่าคล้ายกับมนุษย์นะคล้ายกับมนุษย์ ก็เข้าอยู่ในคำว่าอัลอาลามีน ถ้าตามทัศนะแรกเนี่ยนะ อัลอาลามีนเนี่ยเป็นญะมอมุซักริซาลิมนะชี้ถึงอาลัมของมนุษย์อาลัมของจินอาลัมของมาลาอิกะห์ ทัศนะที่สองบอกว่าไม่ใช่ ทัศนะที่สองบอกว่าอัลอาลามีนเนี่ยเป็นอิสมญะมอ อิสมุจัมอินเป็นคำนามที่เป็นญะมอ นะเป็นคำนามที่เป็นญะมอคำนามที่เป็นญะมอนี่หมายความว่าไงรูปคำเนี่ยมันเป็นมุฟรอด รูปคำนี่ชี้ถึงหนึ่ง ซอฮิดมันน่ะผิวเผินมันน่ะเป็นคำที่ชี้ถึงหนึ่งแต่ความหมายของมันน่ะเป็นญะมอ นะความหมายของมันเนี่ยเป็นญะมอ นะ เหมือนกับมีบางทัศนะที่บอกว่า บรรดาชั้นฟ้าอัสสมาวาต อัสสมาวาตเป็นญะมอโดยชัดเจนนะ แต่อัลอาร์ดีเนี่ย มันไม่ได้มีเครื่องหมายอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นญะมอเลย ถ้าเป็นอัลอาร์ดูนว่าไปอย่างนึงมีวาวกะนูนอยู่ท้ายใช่ไหมเป็นญะมอ แต่ทำไมเวลาเราแปลว่าบรรดาชั้นแผ่นดินล่ะ รูปคำมันเป็นมุฟรอดแต่ความหมายของมันเป็นอะไรนะเป็นญะมอเขาจึงเรียกว่าอิสมุญะมออิสมุจัมอิน นะเป็นอิเซมญะมอ นะทัศนะที่สองบอกว่ามันเป็นอิเซมญะมอมันมาอย่างนี้เลยอาลามีนรูปแบบของมันเป็นอย่างนี้เลย นะ มีรายละเอียดอีกนิดหนึ่งก็คือว่า เขาบอกว่าถ้าคำอาลัมเนี่ยมันเป็นคำที่มีรูปญะเมาะแล้ว มันก็จะทำให้ความหมายของมุฟรอดเนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่าญะเมาะ ความหมายของมุฟรอดเนี่ยกว้างกว่าญะเมาะเพราะอะไรเพราะคำว่าอัลอาลัมนั้นอิสมุนลิมาซิวัลลอฮ์ คือถ้ามันเป็นคำเดียวกันนะอัลอาลามีนกับอาลัมเนี่ยมันเป็นคำที่มาจาก อัลอาลามีนมาจากคำว่าอาลัมแล้วนะในทัศนะที่สองนะ แสดงว่าคำว่าอาลัมอ่ะมันมีความหมายที่ครอบคลุมกว่าสิ แต่จริงๆแล้วญะเมาะมันจะต้องมีความหมายกว้างกว่า นะ ถ้าอาลามีนมาจากคำว่าอาลัมแสดงว่ามุฟรอดมันมีความหมายกว้างกว่าดิเพราะเราลองขยายความ อาลัมดิอาลัมซึ่งเป็นมุฟรอดนะมันคืออะไรอาลัมมาซิวัลลอฮ์ สิ่งที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ แล้วมันเยอะไหมล่ะมันครอบคลุมทั้งหมดกว้างกว่าสิเพราะฉะนั้นทัศนะที่สองเนี่ยจึงอะไรนะจึงต่างกับทัศนะแรกนะ แต่ก็ไม่ได้มีการตะรเจว่าทัศนะไหนถูกหรือผิดนะ ตรงนี้ก็คือให้เราเข้าใจเป็นพื้นฐาน นะว่า คำว่าอาลามีนะมันมีความซับซ้อนนะในภาษาอาหรับเนี่ย มันมีความซับซ้อนระดับหนึ่งนะถ้าเราอยากจะรู้มากกว่านี้เราก็ต้อง เรียนต่อไปอีกนะ และที่จะสรุปก็คือ ฮิกมะห์ตรงนี้เนี่ย จะบอกว่าอาลัมทุกๆอาลัมนะไม่ว่าเราจะตามทัศนะที่หนึ่ง ที่บอกว่าอาลัมเนี่ย มันหมายถึงอาลัมของมนุษย์อาลัมของยิน นะหรือเราจะตามทัศนะที่สองหมายถึงอาลัมทั้งหมดเลย นะ คำว่าร็อบบิลอาลามีนมันก็เป็นกะมิกมาของมันนะเป็นการบ่งบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกๆอาลัมเลยจะเกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์หมด เราอย่าเพิ่งเข้าใจว่าอัลลอฮ์เนี่ยสนทนากับพวกเราอย่างเดียวนะ ส่งนบีส่งรอซูลนะมาบอกเราอย่างเดียวนะ ให้เราเกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์แค่นั้นเองนะไม่ใช่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาลาอิกะฮ์ก็เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์แต่เราไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องยังไง จินก็เหมือนกันนะและตรงนี้ก็ฮิกมะห์อย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่าเราเนี่ยจะอะไรนะจำกัดสิทธิ์ว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าของเราอย่างเดียวไม่ได้ เหมือนกับยิวในสมัยก่อนเนี่ย ทำไม อัลลอฮ์ถึงส่งนบีอีซามาบอกว่าเพราะว่าอุมมะห์ของนบีมูซาตอนหลังเนี่ย ไปจำกัดว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของพวกเขาเท่านั้นไม่ได้เป็นพระเจ้าของพวกอื่น เนี่ยฟาติฮะห์จึงถูกลงมาอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์เนี่ยร็อบบิลอาลามีนทั้งหมดคุณอย่ามาจำกัดแค่นี้สิ พอคุณจำกัดแค่นี้คุณก็มองคือเหยียดหยามคนอื่น นะว่าเฮ้ย พวกอื่นไม่มีพระเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะจบลงอย่างนี้ นะนี่ก็คือ ฮิกมะห์ นะร็อบบิลอาลามีน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องรีนุ้ง Channel ด้วยนะครับ